ถ้าในช่วงเนาะ
ตื่นหรือยังคะ
หลับอีกหลับหลับ ลุกลุกไปเอาแล้วก็นี่เลยแม่นบ่ว่าสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในตอนไปเอาโทรศัพท์แต่ว่าคือบ่ไหวมึนตาบ่ขึ้นอยากนอนหลาย
ตื่นเต้นไร
เอาโทรศัพท์เราเกิดขึ้นรถมาเลยติ
เนี่ยนอกจากคุยกันมาแป๊บนึงนี่แหละสองสามนาทีมาโอเคเดี๋ยวสิโอนเงินให้ให้
เออ
นี่ผู้ใดถามหาฉันบอก
พวกพี่ผู้ที่เก็บได้นั่น
หืม
ให้เป็นน้ำใจเล่า
มันไปตรวจอยู่ใส่สมองบอก
ให้เราหลายปานใดล่ะ
อิหยังเกาะ
แล้ว
มันพอได้ไปตรวจอยู่ใส่แล้วมันคือถามหาฉันบอก
ให้เราบอกให้เราสักสองพันมา
อืม
บ่เดะล่ะ
ดีแล้วบอกมันบอกว่าให้เราโหลดดีกว่าเขาเสียโทรศัพท์ไปอย่างน้อย
ฝันซื้อ ว่าห้าจีไปไหนเพราะว่า
ก็แม่น
เราก็ได้คืนระวังสิ
บ่มี
อืม
ถือว่าเป็นน้ำใจเนาะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้แอปมันเข้าไปได้ไงเพราะว่าเขาไปซักอายัดไว้อยู่
ถึงถึงสิบ่หลายก็ เออ
เราก็ต้องไปธนาคารอย่างเดียว
ก็ต้องไปธนาคารอีก
แม่น
ในบอลแต่สมมติโทรศัพท์หายมันจะเป็นอย่างมันจะวุ่นวายไปเหมือนเลยกับ
ยาก
นี่ล่ะฉันเกลียดที่สุดคือโทรศัพท์หายนี่
เออ
บ่ว่าโทรศัพท์หายอิหยัง
หิวหลายพี่น้องบ่ได้สนใจเลย
อิหยังหายก็สร้าง ถ้ามันหายด้วยตัวเจ้าของเองก็โอเค
อืม
บ่ได้กินข้าวแต่เมื่อคืนนี้เด้เพิ่น
ถ้าหายโดยการลักนี่แบบ ซึ่งบอกให้ฟังมัน
มันโป๊ะ
มันโป๊ะจากการแบบว่าโทรศัพท์ไม่ได้หายทำหล่นหายเองเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการขโมยค่ะ
แม่น
มันเป็นการขโมย
ขโมย
เพราะว่าหลักฐานอยู่ในมือถือหมดเลย แต่ไม่เป็นดีที่ไม่ได้คืนก็ไม่ได้เอา
ตั้ง
อืม
เรื่อง
ตั้งใจสิเอาคักๆนี่แหละ
จริง
เอาไปแล้วโทรศัพท์ใช้บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ก็เลยต้องหาวิธีหนทางเอามาคืน
นายสิบ่รู้ตัวเลยติเอางึดเนาะ
ๆแล้วมันประสมเวลาแบบทุกอย่างพอดีหมดเลย
เฮ็ดหน้าตาเฉยพร้อมนะ มีการถามเราพร้อมนะเจอหรือยังล่ะ เอ้า
ขโมยเนาะจั่งซั้นตั่วจั่งซั้นสิว่าขโมยติ
มื้อเราไปค้นแต่มื้อนั้นแล้วก็แล้ว
เนาะ ถ้าคนมันน่ะมันวอทำให้ตำรวจมันตอนนั้นน่ะให้ตำรวจไปคนให้อะเราจะไม่เป็นอะไรเลย เพราะว่าแต่ถ้าไปคนเองนะก็มันจะได้มากมายให้เราคน
ซอหอก็ได้ อืม
ฉันบอกแล้วมันมีเงื่อนงำบอกแต่เมื่อคืนแล้ว
เราโทรหาโทรศัพท์เมื่อตอนตีสามตีสามสองนาทีตีสามสามนาที
ฝนตก
แต่รูปล่าสุดที่ถ่ายบนบนบนโทรศัพท์ฉันน่ะ มันขึ้นตอนตีสองห้าสิบเก้าซึ่งห่างกันไม่ถึงห้านาที
อืม
และในรูปอ่ะ มันมีรูปฉัน ตอนที่เขาถ่ายรูป
ว้ายเดี๋ยวเขาเห็นหน้าโจร
ตอนที่เขาถ่ายรูป เออไม่เห็นไง ตอนที่เขาถ่ายรูปต้องมีวันแต่มันเป็นรูปฉันตอนนี้
เออโอเค
ฉันเพิ่งเดินหันหลัง
เออ
และรูปที่สองคือ
อันนี้คือหันกล้องหนีก่อน
ฉันเดินไปไปข้างหลังแล้ว แต่โทรศัพท์ยังอยู่กับเขาอยู่
อืม
นี่อันนี้คือฉันนี่คืออีแอมก็คืออยู่ด้วยกันเหมือน
ก็ใช่ เออ
แต่โทรศัพท์อยู่กับเขาอยู่แล้วหลังจากนั้นไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีจะตามหาโทรศัพท์แล้วบอกว่าโทรศัพท์หายไปแล้ว มันทุกอย่างมันแบบมันบ่ขาด
ขอแสดงความดีใจนะครับพี่น้องกับพันยศที่เพิ่นได้โทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มันบ่ผิดขาดเลย ตามที่เขาคิดไว้แต่ว่าเขาแค่ไม่กล้าไปถามเขาซื่อๆ
แม่น
ที่ได้คืนมา iPhone ใครอยู่ดอก iPhone มันหาง่ายเนาะ
ว่าขันเขามาเปิดเครื่องกับว่าหาไป
ก็แม่นอยู่ เอาไปมันก็ต้องเปิดเที่ยละเครื่องเนาะ
เอาพี่หิวบ่
เออหิวคักเนาะหิวคักเออหิวเนาะบ่ได้กินแต่มื้อคืนนี่
ใจนั่น
ขึ้นรถไปก็นอนเลยเนาะ
มีทิชชู่อยู่ข้างหลังซีหน่อย
กระดาษทิชชู่อยู่ทางหลังอะลูกอันนี้สำหรับพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้า
เป็นนาทีดอกสี่นาทีสามนาทีอีกเกินจริง
นี่
มันนี่บ่
อืม
อืม
โอ้สวยเนาะ
ชื่อระยะห่างกันบ่หอยเวลาหาที่บอกคาถามหาโทรศัพท์มันมันก็เลยฮะเอ๊ะ อ๋อ เออ
ก็เป็นบุคคลสงสัยจริง ๆ
มันก็ล้านเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกเลย
เดี๋ยวยกยกให้แก้วกับจานเจ้าของอะไรง่ายเข้าไปทางไหนได้เลย ยกให้จานกับแก้วเดี๋ยวกับเขาวตามไป
จ้า
จานจานกับแก้วเจ้าของอะ
ที่ซ่าแล้วออกไปนอกมา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เอาทุกคนเหนือ
นี่เขาสิย้ายเข้ามาห้องแอร์บัดนี้
เราจะได้นะครับอาจารย์
นั่งปลายโต๊ะดอกจั่งออกง่ายเก็บไว้ของน้ำคือจั่งสิอันนี้ล่ะ ว้าย ขอโทษนะคะ นี่โต๊ะเอื้อย
ทางบนนี้ไป
แก้วผู้ใดนี่ฮาบีดเอออ้าว
เอาที่นั่ง
นี่เด้นี่เด้
ซีซีเอาปลั๊กไฟมา
นี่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 
เอาปลั๊กไฟเดี๋ยวว่างสมอง
ขออนุญาตเสียบปลั๊กชาร์จก่อนนะคะ
หนาวเลย
ดูตุ๊บลงเนาะเขาบ่รู้เขาย่างต่ำ
หนาวแย่
เลยขาดตอนอ๋อคือมืดแท้
คุณอยู่มุมนี่ยังไงหน่อยรอไปวะ
อืมขอบคุณค่ะ
โอ้ย
คลิปอะไรเนี่ยทำไมไม่มีคนพูดเลย
เออมันก็มันก็ใหญ่มันก็ยกมาก
คลิปหิวคลิปหิว
ความะ คลิปนี้ไม่คิดแบบอพยพหนี
มาแล้วกับข้าวมาแล้วนะคะ
วันนี้มาเสนอเมนูยำปลาดุกฟู
วันนี้เราจะมาแก้แค้นรอบรอบกวนกินบ่ได้พี่น้อง
รอบรอบนี้บ่หลายแม่นบ่เอื้อย
บัวบัว
บ่หลายกันบ่หลายกันรุ่นโตคือเก่า
ซ้ำซ้ำเก่า
โอ๊ยจะเมา
ทานแล้วนะคะ
เสียบอกว่าสั่งอะละอะละอันแล้วสั่งสองเบิด
เนี่ย
วันนี้กินกันเราว่ากินกันเด้อ
ฮะ
บัววันนี้กินไหนเราว่ากินกันเด้อ
เอา
อืม
ไม่คิดแบบนี้
ไปเอฟจานหนึ่งอืม
บ่
เพราะมันหลาดมันต้องหลาดไปเลยเนาะ
ปิดถึงสิมาตัดบัว
หาอะไร
เออมันต้องหลาดไปเลย
เอามาน้ำจิ้มเลย
เดี๋ยวมาที่บริษัท
ตัวน้ำจิ้มเขาไม่อ้วน
อะไร
จิ้มปลาเผา
จากแต่อีจอยบางที
อืม
จ่อย
แต่สิบนี่นะ
แปดสิบเอ็ดแปดสิบเอ็ดผอมแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อืมโอ้โห อันนี้คือโปรดปรานที่สุด
มันก็โปรดทุกอย่าง
ฮัลโหลเอ้ยโอ้ยไก่สิกินไก่กำลังสิได้กิน
อันนี้คืออะไรคะผัก
กำลังกำลังใหญ่เขามานั่งในห้องเลยเอ้ยสิออกมาย่ำใด
อืมนะคะ
ครับครับ
นี่คือดอกผลิตใหม่เลย
ครับครับ
คือถึงใจอย่างตอนก็บึง
มามามาไก่กินเขาไก่ไก่ไก่กินกินเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะวันนี้ที่เลี้ยงอาหารพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะเราเอื่อยแล้วค่ะออกมาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ขอฝากไว้สนิทก่อนนะครับ
พอฟ้ามาฟ้ามา
ขออนุญาตกินก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ